เลิกเรียนแล้วทุกคน กำลังเดินไปร้านพี่ปูค่ะ วันนี้แดดดีมากจ้า มูนีไทยมา วันเกิดน้องมาร์ตินครับ น้องมาร์ตินเอาเค้กมาฝาก Gratulerer med dagen, ikke sant? Ja. Ja, ja.
Ja.
เออ นี่วันนี้ช่างมาติดสติ๊กเกอร์ทุกคน MoniThaimat นี่จ้า เขากำลังทำกำแพงไม่เสร็จนะทุกคน นี่ถ้าทำแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ด้านบนนี่เป็นอพาร์ตเมนต์เดลิเฮดนี่ทุกคน สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์จ้ะ นี่นะจ๊ะ Opening วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย 5:30ถึงทุ่มหนึ่งนะทุกคน เสาร์เนี่ยเที่ยงถึงทุ่มหนึ่งวันอาทิตย์หยุดจ้ะ จะเข้ามาพอดีพี่ โอโยโยโยกำลังจัดล็อกใหม่นะทุกคน เมื่อก่อนตอนนั้นเป็นมาม่าเกาหลีใช่ไหมเราเปลี่ยนใหม่ นี่จ้าทุกคน คุ้นๆไหมฮะ กระดิ่ง นี่จ้า station เพิ่มขึ้นมากเลยนะมาม่าเกาหลีไปอยู่ทางนั้นนะจ๊ะ นี่วันนั้นยังไม่มี shelf นี่นะทุกคนเราเอามาใส่เพิ่มขอเสียงพี่ฝนหน่อยค่ะ <laughs> ถ่ายพี่ฝนสัก1 วินาที โอเค นี่ทุกคนมีหลายรสมากเลย ขายดีมาก ฝรั่งชอบรสนี้นะนี่ มันเป็นรสคาโบนาร่า แต่บางฝรั่งบางคนเขาชอบกินนะทุกคน รสเผ็ดนี่ก็ขายดี รสเผ็ดอ่ะ อันนี้เป็นรสชีส โอ้หลายรสอยู่ เออจ้ะทุกคนมีร้านเอเชียอยู่ใกล้ๆแล้วดีมากเลย ซื้อทุกวัน <laughs> กำลังเลิกงานทุกคน ในเครื่องบินกำลังจะผ่านเครื่องบินจ้า เห็นไหมเอ่ยกำลังจะ landing ลงนะ